คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐาน โดยพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ห้า อนาคตังสญาณ และ หก ปัจจุปปันนังสญาณ ญาณทั้งสองนี้เอามาพูดควบกัน เพราะไม่มีอะไรจะพูดมากนัก ได้พูดมามากในญาณต้นๆแล้ว พูดมากไปก็รำคาญท่านผู้อ่านเปล่าๆ อนาคตังสญาณ เป็นญาณรู้เรื่องในกาลต่อไปว่า คนสัตว์สรรพวัตถุเหล่านี้ ต่อไปจะเป็นอย่างไร รู้ได้ตามภาพที่ปรากฏ ถ้าภาพปรากฏไม่ชัด ก็อธิษฐานถาม ก็จะรู้ชัดและไม่ผิด ส่วนใหญ่ท่านนักปฏิบัติระดับสูง ท่านอธิษฐานถามกันเป็นสำคัญ เพราะท่านทราบดีว่า ถ้าท่านกำหนดรู้เอง อาจถูกอุปาทานหลอกหลอนเอาได้ ท่านชำระจิตของท่านให้แจ่มใส แล้วท่านก็อธิษฐานถาม จะได้รับความรู้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาด สำหรับปัจจุปปันนังสญาณ เป็นญาณรู้เรื่องในปัจจุบันว่า ขณะนี้ใครทำอะไรอยู่ มีสภาพเป็นอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น เป็นการรู้ผลในขณะนั้น การถามหรือกำหนดรู้ ก็เป็นไปเช่นเดียวกับญาณอื่นๆ